เก่งนะ
แต่ผม
เจ็บไหมอะ
ตอนนี้ก็น่วม แจ็คเป็นคนพามาเพราะว่าเขาต่อยกับเกียรติจักร
เยี่ยมเลย เป็นดาราที่มีความสามารถพิเศษ
ใช่ครับผม
เนี่ยแหละดีมากเก่งมาก
สุดมากเลยครับ
เป็นเอกลักษณ์
ต้องมาได้ไหมครับ
ใช่ถูกต้องอย่างเงี้ยโอเคดีมาก
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูนั่งนี่แหละค่ะสะดวกดี
อ่ะ
มา ครับผมพร้อม
พร้อมไหม
เคปะ
โอเคไหมคะ
ไปนะคะ
ค่ะอ่ะขอพูด
ครับผมมามา
ที่มาที่ไปของการจัดงานในวันนี้ค่ะ
วันนี้ครับ
เห็นว่าจัดงานยิ่งใหญ่กว่าเดิมเลย
ใช่ค่ะนะคะยูมีพลัสนะคะเราจัดงานยูมีฟันเฟสเนี่ยเพื่อเป็นงานฉลองนะคะฉลองยอด หนึ่งหมื่น ล้านของเราค่ะนะคะแล้วก็จัดมานี้ปีที่สองแล้วนะคะปีที่สองแล้วแล้วก็ปีนี้ที่จัดใหญ่กว่าเดิมเพราะยอดขายเรามันโตกว่าเดิมนะคะแล้วเรามีจัดแจกรางวัลนะคะมากกว่าหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เราจัดกันตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบห้านะคะวันนี้เราก็มีน้องธราเขตนะคะมาพิธีเปิดงานนะคะก็จะบอกนะคะเรียนเชิญทุกคนนะคะว่าใครสะดวกนะคะอยู่แถวนี้นะคะเข้ามาได้นะคะวัตถุประสงค์จัดงานนะคะของยูมีพลัสเนี่ยเราอยากจะจัดเพื่อตอบแทนสังคมค่ะเพราะช่วงหลังนี้นะคะเป็นช่วงที่หลายๆคนนะคะก็อาจจะมีความรู้สึกถึงว่าเอ๊ะมีภาวะของความเครียดแต่เรื่องตกงานบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ
ครับผม ครับ
จะหาจากนั้นยูมีพลัสค่ะเรามีการเติบโตต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังเป็น ยังเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทุกคนสามารถมาร่วมนะคะมาร่วมทำงานเป็นงานประจำได้ด้วยก็อยากเรียนเชิญนะคะคนไหนที่อยากหางานอยู่นะคะอยากมีรายได้เพิ่มก็มาที่ยูมีพลัสนะคะเรามีนะคะอาชีพที่จะสอนทุกท่านว่าจะเป็นธุรกิจด้านออนไลน์นะคะหรือจะเป็นเรื่องความสวยความงามนะเรื่องการทำอาหารเบเกอรี่อาหารสุขภาพสิ่งเหล่านี้นะคะเราก็จะสอนเรื่องการตลาดให้กับทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็มีคนประสบความสำเร็จมากมายค่ะค่ะยูมีพลัสนะคะฉะนั้นนอกจากเราฉลองยอด หนึ่งหมื่น ล้านแล้วก็ยังฉลองความสำเร็จให้กับนักธุรกิจด้วยนะคะวันที่สิบห้าค่ะเรามีการมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะของยูมีพลัสเนี่ยที่มีรายได้ร่วมหลายล้านบาทเลยทีเดียวค่ะวันนี้
มองก้าวต่อไปยังไงบ้างคะในอนาคต
อะไรนะคะ
มองก้าวต่อไปยังไงบ้างคะในอนาคต
มองก้าวต่อไปในอนาคตนะคะเราเห็นว่านะคะว่า บ้านเมืองเราเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยคนหันมา ดูเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้นแล้วก็หันมาทำตลาดด้านออนไลน์กันมากขึ้นฉะนั้นนะคะยูมีพลัสพร้อมค่ะพร้อมที่สนับสนุนเรื่องธุรกิจด้านออนไลน์นะคะแล้วเราก็มีสอนนะคะสอนฟรีด้วยนะคะด้านออนไลน์ฉะนั้น ก็มีความเชื่อว่านะคะเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันจะเติบโตได้ฉะนั้นเราก็ต้องคู่กับโลกที่มันเปลี่ยนไปกับเรื่องสภาวะเศรษฐกิจที่มันเป็นเรื่องของดิจิตอลนะคะมามาร่วมมาร่วมสนับสนุนให้กับ พี่น้องชาวไทยดีกว่านะได้มีอาชีพนะคะเพราะเราเป็นโลกของเรามันเปลี่ยนไปแล้วเป็นดิจิตอลไปแล้วนะคะฉะนั้นค่ะยูมีพลัสเราก็มีการเรียนการสอนฟรีนะคะแล้วก็เชื่อว่ายูมีพลัสก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะของสังคมที่ทำให้ประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของการท่องเที่ยวก็พร้อมสนับสนุนนะคะให้พี่น้องชาวไทยเรานี้ค่ะมี รายได้ที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการดำรงชีวิตที่ที่สมดุลมากขึ้นนะคะก็อยากเป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องทุกคนแล้วก็เรียนเชิญนะคะเข้ามาเยี่ยมที่ยูมีพลัสได้เราก็พร้อมสนับสนุนนะคะแล้วก็ร่วมนำพาทุกท่านสำเร็จไปด้วยกับเราค่ะค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับยูมีพลัสนะครับก็มามาร่วมสนุกสนานครับผมมาร้องเพลงเปิดสร้างสีสันครับผมวันนี้ก็ก็ต้องขอขอแสดงความยินดีด้วยกับทางยูมีพลัสนะครับแล้วก็วันนี้จะบอกว่าทุกคนที่นี่ครับที่มาน่ารักมากนะครับน่ารักมากแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผมครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เดิน อืมได้ครับผมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ